ทำความรู้จักเหล่าอาร์ติสถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
จูนครับ
นามปากกาล่ะ
จูนคิด
เข้าวงการวาดมากี่ปีแล้วคะ
ไม่รู้สิ
วันเกิดล่ะ
สิบห้าพฤษภา
แนวงานที่วาด
แล้วแต่
เอกลักษณ์คือ
ความสวย
ไอดอลคือใคร
พวกคุณไง
เป็นคนแบบไหน
กระตือรือร้น
วาดอะไรเป็นหลัก
แมว
บอกอะไรกับนักวาดด้วยกันหน่อยได้มา
อยากได้
ลงงานที่ไหน
ยูทูบมั้ง
ชอบวาดอะไร
ทุกคน
ไม่ถนัดแนวไหน
ร้องเพลง
ชอบวาด fan art ไหม
ชอบมากๆฮะ
ออริที่ชอบ มาสคอตชื่อว่า
จูนคิด
โปรแกรมที่ใช้ล่ะ โทนสีที่ชอบ
ตามนี้เลยฮะ
ออกกำลังกายไหม
เป็นบางครั้ง
เก่งวาดสเกลไหน
แฟน
ช่วยบอกรักคนติดตามหน่อยได้มา
รักมากๆเลยนะครับ
จ้างงานคนอื่นไหม
ไม่เลยฮะ
เปิดคอมิกอยู่หรือเปล่า ราคางานประมาณไหน
ไม่มีครับ
สเกลงานที่รับล่ะ
หมายความว่ายังไง
สเกลที่ไม่รับ
สมองตัน
ฟังเพลงตอนวาดไหม
ฟังฮะ
อะไรนะคะ
หลายๆอย่างเลย
กลัวอะไรเหรอคะ
แล้วแต่
ความฝันคือ
ยูทูบเบอร์
สุดท้ายนี้บอกอะไรทิ้งท้ายหน่อยสิ
ขอบคุณที่มาดูถึงตอนนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย